ยินดีต้อนรับกลับสู่ Rev and Ride ช่องที่พาคุณไปพบกับโลกของยานยนต์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมทรงพลังที่จะกำหนดอนาคต วันนี้เราจะพาคุณขึ้นฟ้าไปสัมผัสกับสุดยอดขุมพลังการบินทางทหารรุ่นใหม่ เครื่องบินโจมตีเทอร์โบพร็อปปี สองพันยี่สิบหก ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการรบสมัยใหม่ที่ต้องการความแม่นยำ ความอเนกประสงค์ และพลังโจมตีในทุกมิติ เครื่องบินลำนี้คือการผสมผสานระหว่างความประหยัดและความทนทานของเครื่องยนต์เทอร์โบพร็อปเข้ากับเทคโนโลยีการทหารรุ่นใหม่ล่าสุด ทำให้มันกลายเป็นแพลตฟอร์มที่ทั้งทรงพลังและใช้งานได้รอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นภารกิจสนับสนุนทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน หรือภารกิจยุทธวิธีที่เครื่องบินเจ็ตราคาแพงบางรุ่นไม่สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อมองจากภายนอก ดีไซน์ของเครื่องบินโจมตีเทอร์โบพร็อป สองพันยี่สิบหก แสดงถึงความแข็งแกร่งและความเรียบง่ายที่มาพร้อมฟังก์ชันที่ครบถ้วน ตัวลำถูกออกแบบให้มีความเพรียวลมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบิน แต่ยังคงความแข็งแรงทนทาน โครงสร้างมีการเสริมความทนต่อแรงกระแทกและรองรับอาวุธหนักหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นจรวด มิสไซล์ ลูกระเบิด หรือพอดเลเซอร์สำหรับการเล็งเป้า ปีกที่ออกแบบมาเพื่อสร้างแรงยกที่มั่นคงและคล่องตัว ทำให้สามารถติดตั้งอาวุธได้หลายรูปแบบตามภารกิจ เครื่องบินเจ็ตหลายลำอาจดูหรูหราและล้ำสมัยกว่า แต่เทอร์โบพร็อปโจมตีมีความโดดเด่นในด้านความทนทานและความสามารถในการใช้งานในสนามรบที่โหดร้ายขุมพลังที่ซ่อนอยู่ภายในคือเครื่องยนต์เทอร์โบพร็อปรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาสำหรับมาตรฐานปี สองพันยี่สิบหก ให้กำลังขับที่สูงขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน เทอร์โบพร็อปเป็นที่รู้กันดีว่าประหยัดและให้แรงบิดสูง เครื่องบินรุ่นนี้จึงใช้ข้อดีนั้นอย่างเต็มที่ โดยสามารถบินวนเหนือสมรภูมิได้นานกว่าที่เครื่องบินเจ็ตทั่วไปจะทำได้ ความสามารถในการลอยอยู่เหนือพื้นที่นานๆทำให้มันเหมาะสำหรับการสนับสนุนทางอากาศอย่างต่อเนื่องในแง่สมรรถนะ เครื่องบินโจมตีเทอร์โบพร็อป สองพันยี่สิบหก สามารถขึ้นลงได้บนรันเวย์สั้น หรือแม้แต่รันเวย์ที่สภาพไม่สมบูรณ์ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากสำหรับการรบในพื้นที่ทุรกันดาร ไม่จำเป็นต้องใช้สนามบินขนาดใหญ่เหมือนเครื่องบินเจ็ต ความเร็วสูงสุดของมันอาจไม่เท่ากับเครื่องบินไอพ่น แต่ความคล่องตัวในการบินต่ำ ความเสถียร และการใช้เชื้อเพลิงที่คุ้มค่ากว่าทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือยุทธศาสตร์ที่หลายกองทัพทั่วโลกชื่นชอบห้องนักบินถูกออกแบบใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น มีจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ ระบบฮัดโปร่งใสที่ช่วยให้นักบินมองเห็นข้อมูลสำคัญได้โดยไม่ต้องละสายตาจากสนามรบ แผงควบคุมการบินถูกปรับให้ใช้งานง่าย พร้อมระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ นักบินสามารถรับข้อมูลจากโดรนหรือเครื่องบินลำอื่นๆ ได้ทันที การสื่อสารถูกยกระดับด้วยเครือข่ายที่เข้ารหัสและระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณ ทำให้การปฏิบัติการร่วมกับหน่วยรบภาคพื้นดินมีประสิทธิภาพมากขึ้นระบบอาวุธของเครื่องบินโจมตีเทอร์โบพร็อป สองพันยี่สิบหก คือสิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวสำหรับคู่ต่อสู้ มันสามารถติดตั้งมิสไซล์นำวิถีอากาศสู่พื้น จรวดอเนกประสงค์ ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ รวมถึงปืนกลขนาดใหญ่สำหรับการโจมตีเป้าหมายภาคพื้น ระบบเล็งเป้ารุ่นใหม่ที่ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยประเมินระยะและความแม่นยำ ทำให้การโจมตีมีประสิทธิภาพสูงสุดแม้ในสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยหรือกลางคืนด้านความปลอดภัยก็ได้รับการพัฒนาเช่นกัน เครื่องบินรุ่นนี้มาพร้อมระบบป้องกันตนเองขั้นสูง เช่น ระบบปล่อยแฟลร์และชาเพื่อหลอกมิสไซล์นำวิถี ระบบเตือนภัยเรดาร์รอบทิศทาง และโครงสร้างที่สามารถทนต่อการโจมตีระดับเบาได้ เพิ่มโอกาสให้นักบินกลับมาถึงฐานอย่างปลอดภัยสิ่งที่ทำให้เครื่องบินเทอร์โบพร็อปรุ่นนี้พิเศษกว่ารุ่นก่อนหน้าคือการรวมเอาความอเนกประสงค์เข้ากับต้นทุนการปฏิบัติการที่ต่ำลง กองทัพไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณมหาศาลเหมือนการบำรุงรักษาเครื่องบินเจ็ต แต่ยังคงได้ขีดความสามารถที่น่าประทับใจในการรบสำหรับราคา แม้จะไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าราคาต่อเครื่องจะอยู่ในระดับที่กองทัพขนาดกลางสามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าการจัดหาเครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่ๆ นี่จึงเป็นสาเหตุที่หลายประเทศเริ่มหันมาสนใจ เพราะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ได้ทั้งประสิทธิภาพ ความอเนกประสงค์ และความประหยัดสรุปแล้ว เครื่องบินโจมตีเทอร์โบพร็อปทางทหารปี สองพันยี่สิบหก คือเครื่องบินที่ผสมผสานความทนทาน ความประหยัด และเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในลำเดียว มันไม่ใช่เพียงแค่ทางเลือก แต่เป็นเครื่องมือที่เหมาะสมกับสงครามยุคใหม่ที่ต้องการความเร็วในการปรับตัวและการปฏิบัติการในพื้นที่หลากหลายรูปแบบนี้คือการรีวิวเต็มรูปแบบจาก Rev and Ride ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวเครื่องจักรและยานพาหนะสุดล้ำในอนาคตตำบล